คลิปนี้ SponsoredByIntel
สวัสดีชาวใต้โต๊ะคอมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ JIB ศูนย์ใหญ่นะครับ จะพาคนนี้ครับมาประกอบคอมแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่อ
ตีครับ
ตีวันนี้จะซื้อคอมงบเท่าไหร่
งบที่ตั้งไว้40,000ครับ
แล้วสรุปได้คอมงบเท่าไหร่
80,000ครับ
มันบานมาจากไหนมาตั้ง 40,000อ่ะ
แอดมินตันรู้ครับ
คือใจไม่นิ่งฮะใจไม่นิ่งแล้วเห็นไอ้โน่นให้เพิ่มอีกนิดดิ
แอดมินตันบอกต้องสุดครับ
สุดที่ 80,000 นะครับ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปซื้อคอมข้างในกันดีกว่าครับ ไปดูกันครับ ไหนว่างวะเนี่ย ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้ที่มึงมีอะไรบ้างนะ
ถ้าเกิดว่าที่มีอยู่จะมี แรม SSD เคส แล้วการ์ดจอ
แล้วทำไมมึงไม่สั่งให้หมดเลยวะทีเดียว
มันไม่มีอะ
เราต้องตามเก็บเอาทีหลังนะ
ใช่ มันมีบ้างไม่มีบ้างไงบางวันมันโผล่ขึ้นมาให้กดพออีกวันกดเข้าไปดูเอา off stock ไปแล้ว
กูเพิ่งรู้นะว่า JIB เขาเปิดหน้าร้านตรงนี้ด้วย
รู้เหมือนกันตอนมาเคมเนี่ย
ไอ้ไทชิก็น่าเล่นนะ สวย
ราคาเฮ้ยกูตั้ง
8,000
ได้ไงเออ
7-8,000
ถ้ากูมีตังค์กูก็เอา มันสวยแล้วมันแพงไง
เฮ้ย 8,000 เอง
อีกแล้วเหรอ
เอง
กูโคตรเกลียดคำพวกนี้เลย
เอ้ย
อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวเอง
อีกนิดนึงอะ 2070
เพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยเออ พูดจนกูอีกนิดนึงจนจะ100,000อยู่แล้ว
อันนี้รูด 0% 10 เดือนได้ใช่ไหมครับหรือว่าต้องจัดสเปคเป็นเครื่อง ยังไงตี
อืม
0.8 ไปสิ
หรือว่ากู 0.8 ล้าน
ก็ต้อง 0.8 แล้วแหละ
0.8 ตรงนู้นดีกว่าพอวะ
ฮะ
เอาอัน
เอาอะไร
นี้สดเลยก็ได้
อ๋อสดเหรอ ตัวไหนนะชุดน้ำตัวไหนนะตัวที่ RGB ป่ะ
ตัว RGB Platinum งั้นเอาตัว Platinum ครับ
สำหรับกูอะไรก็ได้อะที่เหลือขึ้นอยู่กับมึงอะตังมึงอะ
ถ้าตังค์ไม่พอขึ้นอยู่กับมึงอะ
เฮ้ย เอาจากไหนล่ะช่วงนี้กินแกบอยู่เลยเนี่ยอ๋อของอยู่นี่นึกว่าอยู่ไกล เป็น power supply ครับ CX 750M แหม RGB เน้นๆเลยมึง ได้ละ
ที่เขาบอกประกอบนี่ถึงจะผ่อนได้มันต้องมีกี่ชิ้นวะ
ก็ต้องทั้งเครื่องอะเครื่องเลยเหมือนคอมเซ็ตทั้งเครื่องเลยอะถึงจะผ่อนได้เสียดายว่ะ i9 หมดทำไม i9 ทั้งหมดวะ
ใช่ดิ
ครับ
มีหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ตัว KF นะครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดสั่งบอร์ดด้วยก็คือซื้อคู่ได้เลยใช่ไหม เซตอย่างเดียวเลยเหรอครับ
คือต้องเป็นเซ็ตอย่างเดียวถึงขายได้โอเค
แล้วถ้าเกิดเป็นเซตที่จะซื้อแบบนี้ได้ไหมครับ มีตัวนี้มี power มีบอร์ด แล้วก็มี CPU อีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวชุดน้ำอย่างเงี้ยนี่ก็30,000กว่าแล้วนะแทบจะสเปคหนึ่งเครื่องแล้วนะ
เออ น่าจะขายได้แหละว่านะน่าจะอนุโลมมาหน่อยนะอันนี้ถ้าจัดเซ็ตมันก็แบบ3-4
อืม
หมื่นแล้วครับแต่แบบอันนี้ก็ซื้อถึงแบบเกือบจะคอมเซ็ตแล้วฮะเป็นชิ้นละกี่ชิ้นถึงจะได้ครับ
ก็คือคอมเครื่องหนึ่งที่เปิดติดอะค่ะเคส
อ๋อ
CPU บอร์ดแรมกระจอ
อืม
คือถ้าเปิดติดแต่ไม่มีเคสได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> งั้นซื้อเคสถูกๆไป500อะไรเงี้ยได้ไหมฮะถ้าซื้อเคสแบบสัก300ถือว่าเป็นค่าผ่อนรูดบัตร0%
เออ
เออ
ถ้าเคส500ได้อยู่นะ
ใช่เพราะว่า CPU เมนบอร์ด power supply ชุดน้ำแม่งก็เปิดติดแล้วนะเป็นแผน
จัดดิจัดดิ
เออเป็นแผนชั่ว
แต่กูดูในเว็บไม่มีเคส500เลยนะ
เออว่ะเฮ้ยแต่น่าจะมีเคสถูกๆแบบถูกสุดเท่าไหร่เราถามก่อน
เออ
ถ้าสัก 700 ไม่เกินพันอ่ะ
บอกว่าประกอบติดได้เลยนะน่ะ
เออ
เปิดเครื่องได้ onboard ไป
genius ว่ะขาดแค่เคสอย่างเดียวนะเคสถูกๆเคสไปขายต่อมือสองก็ได้นะถูกกว่ามึงผ่อน0.8อีกอะ
มันก็คุ้มกว่า
ใช่
แล้วกูก็น่าจะผ่อน0% 10 เดือนได้ไหมเพราะมันถือว่าเป็นหนึ่งเซตอะจัดไปดิ
เออ
จัดไปดิ
เออเดี๋ยวลองเจรจาไอ้เหี้ยทำไมเรื่องเรียนไม่คิดอะไรอย่างนี้ได้บ้างวะ
<laughs> อีเนียนจริงๆ
ตอนนี้มีตัวไหนบ้างฮะZ390ที่แบบว่าราคาช่วงประมาณ5,000ป่ะ
4,000 ถึง 5,000
4,000 5,000อย่างนั้น
งั้น MSI ตัว Gaming Plus ครับ
สรุปเป็นไม่อะไร Gaming Plus ใช่ไหมอันนี้คือทั้งเซ็ตเนี่ยใช้ผ่อน0%ได้ไหมครับหรือว่าต้องเพิ่มเคสไปด้วยหรือว่าแค่นี้0%ได้แล้ว
ไม่ต้องครบเซตก็ได้ค่ะ
อ๋อจะได้0%เหมือนกันใช่ไหม
ถ้าจะผ่อนก็คือต้องเอาให้ครบเซตแต่ถ้าไม่ครบเซตก็ไม่สามารถผ่อนได้ถ้าผ่อนได้จะเป็น0% 3 เดือน
ตอนนี้ขาดอะไรบ้างฮะที่จะให้ครบเซตได้เคสหนึ่งอย่างถ้าเคสมันก็เหมือนครบเซตละ
A few moments later.
ถ้าเพิ่มการ์ดจอไอ้ถ้าเพิ่มเคสอย่างเดียวอะแต่มันก็ต่อครบเซต system มันก็เปิดติดแล้วฮะ คือไม่ต้องใส่การ์ดจอก็ได้ เพิ่มเคสอย่างเดียวได้ใช่ไหมครับ โอเคครับผม เพิ่มเคสเพิ่มเคส ไปเลือกเลยเคส
งั้นเลือกเลยละกัน 700
เออ 790
กูเลือกไปทำอะไรเนี่ย
ปล่อยขายต่อแล้วกันอุ้มมา
ใครจะซื้อวะเนี่ย เอาอะยังไงก็ต้องเอาอะไป
เออ แล้วก็เพิ่มเคสเป็น Aerocool M8X นะครับ790ครับยังไงเดี๋ยวจะเอา NZXT ตัวนั้นคิด
มันจะบานปลาย
ก็ได้เคสถูกใจอะนะตัวนั้นก็ปล่อยมือสองไปที่มึงซื้อมาแล้วอะ
กูอยากรู้มันบานปลายเพราะมึงหรือเพราะกู
เฮ้ยถ้าใจมึงนิ่งมันก็ไม่บานหรอก
เมื่อกี้ Aerocool ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตัว890
ไอ990อะครับ ใช่ไหมเมื่อกี้ที่มีไฟ RGB ข้างหน้า
ไซลอนเออ
อ่า
เอาตัวนั้นแทนใช่ครับ
อ๋อนึกว่าจะเอา NZXT
เดี๋ยวเอาไปให้หลานสรุปขายหลานต่อ500ไป
อ๋อ ไปหลอกขายหลานนี่500
เออ ขายแค่ 500หลานอยากเปลี่ยนเคสอยู่แล้วไง
เอ อ คุ้มคุ้มคุ้มหลานนี่คุ้มเลย
เออ มึงว่างเปลี่ยนให้หลานด้วยปะ
ได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้ก็ได้เออชื่อแล้ว
ได้เหรอ เฮ้ยสุดยอดเลย
มีช่างระดับเทพมาถึงบ้านอย่างนี้
เออ
เออค่าตัว
ไปกินบะหมี่
กินบะหมี่ฟรี ทำคอมไม่ถึงที่บะหมี่ชามหนึ่งก็อิ่มละ
เฮ้ยมันเป็นไปตามที่กูคาดหวังไว้เลยจบในที่เดียว แล้วก็รูดบัตรได้
เป็นไปตามแผน
เออเป็นไปได้ไง
0% ด้วยนะมึง
เออ
โคตร genius อะ
เป็นไปตามที่คาดไว้
ทีแรกคิดว่าจะไม่ได้
กูอุตส่าห์เครียด
0% แล้ว
เออเครียดตั้งนาน
นี่นะครับใครจะมาซื้อคอมนะมาที่ JIB ครับที่เดียว 0% 10 เดือนคุ้มแน่นอนนะ
ไอตัวซิงค์มันต่างกันที่พัดลมต่างกันที่น้ำหรือต่างกันตัวที่ไอตัวเกาะ CPU เออ
ชุดน้ำอะนะ
เออเออ
หลักๆแล้วหม้อน้ำอะไม่ต่างกันหรอกหลักๆมันขึ้นอยู่กับตัวปั๊มกับตัวพัดลมอะว่าปั๊มออกแบบมาดีแค่ไหนแล้วก็ตัวชุดฟินที่อยู่ข้างในอะที่น้ำมันผ่านตัวฟินที่สัมผัสกับหน้า CPU อะมันเป็นยังไง ส่วนมากแล้วรอบพัดลมมันจะจับด้วยหรือเปล่า
แล้วน้ำข้างในนี่เหมือนกันไหม
น้ำ coolant ก็คล้ายๆกันแต่กูไม่รู้ส่วนผสมข้างในไง
เฮ้ย
จะรู้ได้ไงล่ะกูไม่ได้เคยแงะเอามาดูซะหน่อยทำไมมึงไม่เล่น
<laughs>
AMD วะสรุป
หมายถึงการ์ดจอหรือ CPU
CPU อะ
CPU อ่ะถ้าตัวไหนเทียบเท่าตัว i9 9900K
เรื่องเล่นเกมอะมันไม่มีอะไรที่จะเทียบเท่า i9 หรอก
เฮ้ยกูบอกว่ากูไม่ได้เล่นเกมอย่างเดียวไง
แหมสายมึงสายเกมไปแล้วไม่ได้สาย stream เป็นอาชีพ
ก็มันไม่ถูกใจตัว CPU เดิมอ่ะมันรู้สึกเล่นเกมเปิด Discord พูดแล้วเสียงหายด้วยนะตอน CPU แม่งขึ้น100เงี้ยมันก็ไม่โอเคแล้วแล้วจะซื้อทั้งทีเดี๋ยวเกมใหม่มาแม่งเป็นอีกทำไงต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆเออ
9 นี่ ไม่หรอก i9 นี่ก็สุดแล้วจริงๆ
นั่นไงแล้วถ้าเกิด Ryzen ตัวไหนเทียบเท่ากัน
Ryzen 9 ตัวท็อปเลย
แต่กูเทียบแล้วตัวนี้มันสูงกว่าเกือบ 10% ได้นะ
มันได้แค่ frame rate สูงกว่าในการเล่นเกมไงแต่ลองต้องดูในส่วนของเปอร์เซ็นต์การทำงานของ CPU ว่ามันทำกี่เปอร์เซ็นต์ทำงานเท่าไหร่ถ้าเกิดว่า เป็น i9 ทำงานอยู่ 70% แต่ถ้าเป็น Ryzen ทำงานอยู่ประมาณ 50% เปอร์เซ็นต์ที่เหลือมันเอาไปทำอย่างอื่นได้ไงสมมติ stream 2ช่องเต็ม 100% แล้วแต่กลับกันถ้าเกิดว่าเป็น i9 stream ได้ช่องเดียวขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์การทำงานของ CPU ด้วย
เทียบราคาตัวนั้นเท่าไหร่
แต่ก็ราคาพอๆกันมันทำมาสู้กันอยู่แล้ว Ryzen 9 กับ i9 ตัวนี้เป็น
อืม
RGB ตัวนี้มันมีแบบ connector USB เข้าบอร์ดเลยไงคือไม่ได้ต่อผ่าน
อืม
header ก็ได้ ตอนนี้เราก็ได้ของครบแล้วนะครับเหลือแต่คิดตังค์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันที่บ้านตีเดี๋ยวรอชมแล้วกันครับ
On the dick to stop me from that HIV shit. And niggas know they soft like a Twinkie feeling, playing the villain. Prepare for this rap killing. Biggie Smalls is
โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านตีโฮมสเตย์แล้วนะครับใช่ปะ
ใช่ก็ได้
ใช่ก็ใช่นะ
โฮมสเตย์
เมื่อก่อนมาอยู่แถวนี้บ่อยนะครับตอนนี้เรามีสเปคอะไรบ้างวะหลักๆเลยก็จะเป็นนี่ที่ดันด้นตามหากันมานาน i9 9900KF ทีแรกคิดว่า JIB ไม่มีขาย จะไปเอาแถวหลังเซียเกือบแล้วโชคดีไป
ดีที่ยังมีของเหลือ
แล้วอีกอย่างหนึ่งการ์ดจอ 2080 Ti อันนี้ได้มาจากไหนนะไอ้ Advice ใช่ไหม
แอดไว้
Advice ดูสภาพกล่องตัวสุดท้ายในโกดังสภาพกล่องก็จะแบบว่าผ่านศึกมาหน่อยแต่ก็ต้องเอาอะเนาะแม่งสภาพ
ได้แต่ของหายากใช่ไหม
ของหายาก
ได้แต่ของชิ้นสุดท้ายพอดี
มันตกอยู่ข้างโกดังอย่างเงี้ยมันต้องไปคุยหาไง
<laughs> เดินไปเตะเอ้ยอะไรวะอ๋อของเหลือ
อ๋อ เหลือตัวหนึ่งแล้วต่อไปก็ RAM นะครับเป็น Corsair Vengeance RGB Pro 16 GB bus 32 จาก Advice เหมือนกัน
เคสแอดไว้เหมือนกัน
เคส Advice Frost อะไรนะ MSI Frost ชื่อแม่งยาวจำไม่ได้นั่งแม่งแล้วกันแล้วก็ SSD 970 EVO Plus แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้ทีแรกจะเอาเป็น Steel Legend ก็เลยได้ Gaming Pro Z390 มา
เสียใจ อดได้ไฟ RGB ไฟบอร์ดมันแดงๆอย่างเดียว
เออ มันแดงๆดำๆอ่ะ เฮ้ย นี่ไงมีแดงๆข้างๆนี่ไง แต่มันปรับไม่ได้อะแล้วก็นี่
นั่นแหละ
Power Supply Corsair CX 750M 80 พัดบอลถอดสายได้ Modular แล้วก็ชุดน้ำ H115i นะครับ ไม่ยกแล้วกันแม่งหนัก โอเค มาประกอบกันเลยดีกว่า บอร์ดมา
เออ
นั่นแหละบอร์ดก่อน
อ่านคู่มือก่อนอย่างแรกอ่านคู่มือ
จะอ่านทำไมระดับนี้ไม่ต้องอ่านแล้ว ใครประกอบคอมไม่เป็นดูไว้นะครับ จริงๆ ถ้าซื้อที่เดียวกันเลยเนี่ย ให้เขาประกอบให้ก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้คือซื้อจากหลายแหล่งมา มี JIB ส่วนหนึ่ง Advice ส่วนหนึ่งก็เลยต้องเอามาประกอบเองนะครับ ไม่เหมือนในตีที่เอาโน้ตบุ๊กจาก Advice ไปซ่อมที่ JIB
อุตส่าห์ไม่ให้ใครรู้แล้วนะ
เออ ต้องเนียนๆสงสารพนักงานนะพนักงานก็แบบไอ้เหี้ยมึงกล้ามาซ่อมได้ไงวะ
อุตส่าห์บอกแค่มึงคนเดียวนะ รู้กันหมดทั้ง อุตส่าห์นั่งดูให้ทั้ง3 ชั่วโมง ดูไปดูมาอ้าวนี่มันแอดไว้นี่หว่ามาผิดที่แล้วน้อง
วางลงไป นี่ตอนนี้เราก็ประกอบ CPU ลงไปนะครับ เออเอา SSD ใส่บอร์ดเลยก็ได้
CPU อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
CPU ใส่เรียบร้อยแล้ว ดูเป็นบุญตา 9900KF เดี๋ยวมึงจะไม่ได้เห็นมาแล้ว
ทำไมวะเดี๋ยวจะเอาอะไรมาปิดแล้วใช่ไหม
เออเอาซิลิโคนมาพอกๆไว้ มึงก็จะไม่เห็นแล้ว แล้วก็เราจะมาประกอบตัวน็อตรองบอร์ดต้องใช้บล็อกพิเศษในการประกอบชุดน็อตต่างๆ มันจะอยู่หลังเคสมันเลย นี่ให้มาอย่างนี้ทำไมมันให้มาแบบมัดจะไม่ให้ใช้เลยใช่ไหมเนี่ย นี่ตอนนี้ตีกำลังติดตั้ง SSD อยู่ เฮ้ย นี่เขาแถมเป็น cable tie มาให้ด้วย แถมมาให้ 5 เส้น
โอ้ยมันหงิกงอย
<laughs> หงิกงอแล้วให้บอกว่า cable tie
มันจะล็อกอยู่ใช่ไหม
เหมือนอะไรย่อยๆเลย
อะไรอ่ะ
ผมเหมือนผม
มีไขควงไหมไขควงเล็ก
ไขควงอ่ะ อันนี้แม่งประกอบคอมง่าย ไม่ต้องใช้ SSD ให้มันยุ่งยากที่ไม่ต้องเสียบ SATA ตัวเดียวแม่งจบเลย 500 กิกอะไรอ่ะ เฮ้ย ยังไงตี
เฮ้ยหายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย ตีเราจะเปิดซิงคอมใหม่นะฮะด้วยการทำน็อตหาย สิ่งแรกนะครับ ก่อนจะประกอบเคสลงคอมนะ อย่าลืมติดตั้งตัว backplate นะครับ ติดตั้งเข้าไปก่อน ถ้าเกิดติดตั้งบอร์ดติดตั้งทุกอย่างเสร็จ ถ้าจะติดตั้ง backplate เนี่ย รับรองงานหยาบรื้อใหม่รื้อใหม่หมด ตั้งแต่ต้นเพื่อติดตั้ง backplate ตัวเดียว นี่เราต้องใส่ไปก่อน แล้วก็ต้องกดดีๆด้วย แต่ backplate บาดมือยุ่งเลย
Oh my god.
ลงล็อกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กปึ๊บ เรียบร้อย สวยงามครับ backplate MSI มีลายมังกรติดมาด้วย สายฟงสายไฟก็มาจัดให้มันเข้าที่นะครับ มี RGB กล่อง controller อะไรก็จัดการดูสายมันไล่สายให้ดีๆ บางทีประกอบคอมไขควงแฉกอันเดียวก็ไม่พอนะครับ ต้องมีหลายไซส์หลายขนาด เตรียมกันไว้ดีๆ เฮ้ย อันนี้ก็มี cable tie แถมมาอีก โอ้โหเพียบเลย นี่ตัว CX750M เนี่ยมันเป็นตัว semi modular นะครับ มันจะมีสายตัว 24 pin กับ 8 pin CPU ที่ถอดไม่ได้ แต่จริงๆ มันก็ไม่ต้องถอดอยู่แล้ว มันเป็นตัวที่เราต้องใช้อยู่แล้วอะที่เหลือแค่เสียบสายที่เราต้องใช้เข้าไปก็จะมี 8 pin PCIe 2 เส้นแค่นั้นจบนะครับ ประกอบคอมเดี๋ยวนี้ใช้สายน้อย เมื่อก่อนนี้มีทั้ง SATA มีทั้ง Molex เยอะแยะมากมาย เออ ไม่ซื้อสายถักใส่ได้วะ นี่มันเป็นสายแบบแบนๆใหญ่ๆอ่ะ สัก1,000อะไรเงี้ย สั่ง custom มาเป็นเซ็ตเลย
เพื่อมาประกอบคอมเครื่องนี้เครื่องเดียว
สั่ง โอไลออนมา
งบจะบานไปแล้วใช่ไหม
<laughs> ของมันต้องมีเว้ยในเมื่อมี RGB แล้วมันต้องสุดเว้ยเชื่อกูเรียนมา
ยังสุดไม่พอนะ
เอาให้สุดแล้วอยู่ที่ตังค์หมดติดตั้ง power supply ลงไปครับง่ายๆ ก็จะมีสาย2เส้นเนาะหมดแล้วนี่นะแล้วก็ SATA อีก1เส้น SATA power เพราะว่าต้องเสียบเข้ากล่อง controller ต้องใช้ ยังไงก็ต้องใช้อยู่ดี SATA เสียบเพิ่มเข้าไป ใช้สายเพิ่มแค่3เส้นนะครับมี8 pin PCIe 2 เส้นแล้วก็ SATA power 1 เส้นนะครับแล้วก็เสียบเข้า power supply เข้าไปบรรยากาศนี่ดีนะตอนนี้เราอยู่แบบในร้านกาแฟนะครับถ้าเกิดว่าใครอยู่แถว เกษตรนวมินทร์นะฮะแถวแถวคลองลำเจียกเนี่ยแวะมาได้ครับชื่อร้านอะไรนะ
X Monday Cafe
X Monday Cafe นะครับอยู่แถวกลางซอยนะฮะมีอะไรขายมั่ง
มีก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านอะไรวะ
ฮะ
อ๋อซอยเตี๋ยวซอยเตี๋ยว
อ๋อซอยเตี๋ยวนะ
เออซอยเตี๋ยวบอกต่อ
ซอยเตี๋ยวบอกต่อแล้วก็มีกาแฟนะครับ
อ่า ใช่ใช่
หลังหมดโควิดมาอุดหนุนกันได้ตรงนี้มีหอพักนะครับรายวันรายเดือนติดต่อได้มีร้านเสริมสวยครับมาได้ทำไมโฆษณาหลายอย่างอย่างวะ
MSI เขาแถมปิ๊กด้วยวะ
เฮ้ยจริงดิ
เนี่ย
ติ๊กก็เฮียอะไรติ๊กเกอร์เอามาลองดีดกีตาร์ป่ะ
เอ้าข้างหน้าก็มีแล้วนี่
ไม่ต้องติดเพิ่ม
จะไปแปะตรงไหนอีกดีวะ
ติดตู้เย็นไง
เออจัดไป
ไปติดทำเป็นปลอกคอแมวก็ได้
แมวไม่ใส่
แล้วทำไมไม่ปล่อยแมวเข้ามาเล่นในนี้บ้างวะ
เดี๋ยวเคสมันจะมีขนแมวติดอะไร
เหมือนเพื่อนนี่ว่ะชอบดูดบุหรี่ในห้องแม่งเคสมีแต่ขี้บุหรี่เต็มเลย
มันไปฝังอยู่ตรงไหนวะขี้บุหรี่
ตามการ์ดจอพัดลมมาทุกๆอนูเคสอะแม่งมีแต่ขี้บุหรี่เปิดออกมาเหม็นบุหรี่หึงเลยโอเค power supply ติดตั้งแล้วแล้วก็ไขน็อตรองบอร์ด
จริงๆตัวนี้มันใส่พัดลมเพิ่มอีกได้ใช่ไหมตรงกลาง
ได้หนึ่งตัวแต่ใส่เพิ่มก็ดีมันจะได้เย็นๆตอนนี้บอร์ดเราก็พร้อมจะลงเคสแล้วนะครับก็จับมันยัดลงไปเลยนะฮะวางเข้าไปครับน็อตรองบอร์ดแล้วก็ไขเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อย่างเท่ดูดิ
ส่วนนี้เท่าไหร่นะ 38,000 ป่ะ
ถ้าราคาหน้าเว็บตอนนี้จะเป็น 43,000 ลดราคาอยู่หน้าเว็บพอดีเลย
ตอนนี้เราก็จะมาจัดการร้อยสายเข้ารูนะครับสายอะไรที่ต้องใช้ก็ร้อยเข้าไปในรูให้หมดแล้วเราก็จะมาติดตั้ง backplate นะครับดีที่เคสตัวนี้เนี่ยเจาะช่องด้านหลังเคสไม่ใหญ่นะครับทำให้เราสามารถติดตั้ง backplate ได้ง่ายๆโดยไม่ต้องถอดบอร์ดออกมาใส่เป็นข้อดีนะเป็นข้อดีของเคสตัวนี้ครับแน่นละแล้วก็ยึดน็อตครับถ้าเป็นเมนบอร์ด AMD เนี่ยจะไม่ต้องใช้ตัว backplate นะครับเพราะว่ามันมีติดบอร์ดมาให้แล้วแต่ถ้าเป็นเซต Intel เนี่ยเขาก็จะมีชุดน็อตมาให้ต่างหากนะครับก็ต้องติดตั้งชุดน็อตลงไปเพื่อที่จะสามารถติดตั้งชุดน้ำลงไปได้บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเปิดคู่มือโดยเฉพาะชุดน้ำเนี่ยวิธีการติดตั้งแม่งจะแตกต่างกันออกไปใช้บล็อกไขแค่พอตึงๆมือนะครับจริงๆไม่ต้องใช้บล็อกก็ได้แต่เพื่อเวลาติดตั้งมันจะได้ไม่เผลอหมุนเผลอคลายออกมา โอเคได้ละ แล้วก็ติดตั้งชุดน้ำเข้าไป ชุดน้ำนี่แกะออกมาครับนี่
มันเป็นซิลิโคนใช่ไหม
ฟอง ซิลิโคนติดมาให้แล้วเดี๋ยวดูก่อนซิลิโคนแม่งแข็งหรือเปล่า โอเค เนื้อยังโอเคอยู่ยังไม่แข็ง เจอบางเจ้านี่แกะมาแข็งเป็นคอนกรีตเลย ใส่ไปเหี้ยความร้อนขึ้นโอ้ยงงเลย
ร้อนกว่าเดิมเหรอ
ร้อนกว่าเดิมทำไมมันร้อนวะเหี้ยแกะออกมาซิลิโคนแม่งเอาเล็บขูดยังไม่ออกเลยตัวเคสเนี่ยมันใส่พัดลม140 มิลอ่ะมันต้องใส่ด้านหน้าเคส ก็เลยต้องจัดการครับ หา location ติดพัดลมแล้วก็หม้อน้ำใหม่คือติดเข้าด้านหน้าเลยนี่ ติดอย่างนี้ ถามว่ามันจะเป็นอันตรายไหมเรื่องความร้อนไม่ต้องห่วงครับพัดลม120
ยึดน็อต3ตัวได้
ใช้แค่2ตัวพอ
ใช้ตรงนี้ล่างไม่ติดอะไร
ใช้น็อตแค่2ใช้น็อตด้านข้างบนยึด2ล่างยึด2อ่ะเรียบร้อยอยู่ละงานนี้อยู่ละโอเคดีไม่มีปัญหาใช้ได้แล้วต่อไปครับเราก็จะมาติดตัวปั๊มน้ำกันนะครับซิลิโคนที่เราใช้เนี่ยจะเป็นของเดิมที่ติด sink มาเลยนะครับใช้ของเดิมเลยไม่ได้ซื้อซิลิโคนเสริมมาครับก็เลยต้องใช้ของเดิมติด sink เอาบอกเลยว่าห้ามพลาดครับพลาดก็จบ เอามือหมุนเข้าไปก่อนแล้วค่อยเอาไขควงไขตามอีกทีหนึ่งให้มันสุดโอเคเรียบร้อยครับชุดน้ำตัวปั๊มนี่ก็จะมี connector USB ต่อเข้าไปนะครับของ Corsair ก็ต่อออกข้างหลังเลยเนียนๆไปเนียนๆง่ายๆสไตล์ตั้นแล้วต่อไปเราก็มาจัดการเสียบแรมเข้าไปนะครับนี่ Corsair Vengeance Pro RGB 2 สล็อต 16 กิกใส่เข้าไป โอเคตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งลงล็อกแล้ว ที่เหลือก็การ์ดจอครับการ์ดจอมาจ่ายไป 80,000 จะเป็นยังไงเปิดติดแล้วมันจะรู้สึกยังไงมันจะฟินแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าวหล่น สุดอะบอกเลยว่าสุดอะ สุดอะ <laughs> สุดอะ เดี๋ยวต้องถอดตรงนี้ก่อน
กูว่าถอดแรมก่อน
สุดอะบอกเลยว่า สุดแล้วอะเหมือนนิโก้กับสาวๆตัวเล็กๆอะ
ถอดแรมก่อนกูว่าน่าจะ
เออ
บังคับทิศทางได้ดีขึ้น
นี่ นั่นต้องอย่างนี้อึ๊บต้องเอียงเข้าโอเค
เฮ้ย
พอดีเลยว่ะ
วางแผนมาไว้แล้วไง
เหลือพื้นที่อีกนิดนึงอ่ะนิดเดียวจริงๆอ่ะหายใจลดต้นคออ่ะไขน็อตนี่เอาให้แน่นๆเลยนะครับมันเป็นตัวรับน้ำหนักถึงก็ต้องชิดชู่เช็ดเลยเหรอวะ
มีคราบมีคราบ
เฮ้ยคราบอะไรเดี๋ยวก็มีคราบเพิ่มเติมอีก
เฮ้ย
ใช้ไปเดี๋ยวก็เหนียว
ใครทำอะไรกับคอมเนี่ย
กินหนมหน้าคอมไงก็เลยเหนียว
Oh my god.
กูลืมไปอย่างหนึ่งนี่ ลืมใส่นี่เข้าไป
เฮ้ยมือไม้สั่นไปหมดแล้ว
ในระดับนี้ แค่นี้จิบๆเรียบร้อยแล้วครับประกอบเสร็จก็ใช้เวลาไปสักพักหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็พร้อมที่จะเปิดใช้งานแล้วมีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเคสมันมีขนาดที่ค่อนข้างเล็กแต่ไม่เป็นไรยัดได้อยู่แล้วจากเดิมเนี่ยหม้อน้ำจะอยู่ข้างบนใช่ไหมกลายเป็นติดข้างหน้าแทนนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรก็แค่กลายเป็นว่าจากพัดลมที่เป่าอัดหม้อน้ำเนี่ยก็เป็นดูดออกมาเฮ้ยแต่ได้อยู่ได้อยู่
อ๋อไฟมันจะหายไปส่วนหนึ่งนะ
นิดนึงนิดนึงแต่ก็สวยแต่ก็สวย
นิดหนึ่ง
เดี๋ยวไปลองดีกว่าไป
ได้ไป
พร้อมยังตรงไหนอะที่ลองอะ
เราต้องขึ้นไปข้างบน
ไปชวนกูขึ้นห้องอีกแล้วเผลอไปไม่ได้ โอเคไปครับ test คอมกันดีกว่า
The groove smooth like that, and now we move with the groove smooth like that. Move with the groove smooth like that, and now we move with the groove smooth like that. Move with the groove smooth like that, and now we move with the groove smooth like that. Move with the groove smooth like that, and now we move with the groove.
เรียบร้อยแล้วครับกับคอมงบ 80,000 เปิดติดใช้งานได้แต่ว่าการ์ดจอไปซะแล้วครับ สัมภาษณ์ความรู้สึกตีหน่อยเป็นไงคอมเครื่องนี้
ก็ดีใจครับที่การ์ดจอไปแล้ว
การ์ดประเด็นคือการ์ดจอมันแบบว่าเหมือนขนส่งมาไม่ดีอ่ะแล้วใบพัดลมมันไปสีกับตัวเฟรมของการ์ดจออ่ะทำให้มันมีเสียงดังไงต้องเคลมดีนะซื้อมา 7 วัน
<laughs> ยัง7 วันอยู่น่าจะเป็นเพราะขนส่ง
แล้วเขาจะทำยังไงตอนเคลม
ก็รอเขาแจ้งกลับมาว่าเขาจะส่งของกลับมาเมื่อไหร่ก็คือไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนของใหม่หรือเปล่า
อ้าวแล้วทีนี้เขารับไปพรุ่งนี้ใช่ไหม
ใช่
อ้าว
กำลังถามเขาอยู่ว่าจะได้เมื่อไหร่จะได้ของเมื่อไหร่
อ้าวแล้วงี้ซื้อมาก็คอมใช้ไม่ได้
ใช่สงสัยต้องรอเวลา
อ้าวแล้วคอมเครื่องเก่าอ่ะ
เดี๋ยวต้องลง Windows ลงอะไรเตรียมไว้
งั้นมึงก็เอาการ์ดจอตัวคอมเครื่องเก่ามาใส่เครื่องนี้ใช้ไปก่อน
ก็ไม่แน่ก็ใช้คอมเครื่องนี้ไปก่อน ค่อยเคลียร์ทีเดียวไง
ถอดการ์ดจอมาใส่ยังไงก็ได้ 9900KF แล้วเดี๋ยวนี้จัด overclock จัด XMP ไปแจ่มเลย
มันไม่สุดนะ
ก็ใช้ 9900KF กับ 970 ไปก็จะแบบคันๆหน่อย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับฉลองคอมใหม่กันวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามชมครับเจอกันคลิปหน้าวันนี้ผมกับตีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Really, you think you could do me when you roll a 500? That's really your three.